สวัสดีจ้า วันนี้ เป็นวันรวยของทุกคนเนาะค่ะ ลาบลาบจ้า ลาบหมูจ้า ก็มีข้าวคั่วพริกเม็ดพริกผงไม่ได้คั่วตำ ต้นหอมผงนัว ต้นหอมผงนัว แล้วก็ หอมแดง หอมแขกนั่นแหละจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนทักทายเนาะ วันนี้พามาลาบเอาโชคเอาลาภนะคะ วันนี้เฮงเฮงรวยรวยใครเฮงรวยบางเนาะมือนี้ ก็มีมะนาว กินเลยจ้ะ ใส่ทำมากินเลย ยังไม่ได้หุงข้าวเหนียวเลย หุงข้าวเจ้าเลย โอเค ใส่ประมาณนี้ก่อนเนาะ ผงนัวก็ใส่ไปแล้วด้วยจ้าข้าวคั่วนี่ก็ใส่ไปแล้วเสียดายบ่มีสะระแหน่ไม่เป็นไร อร่อยได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำกระดูกหมูมาอุ่นก่อน เนื้อหมูนี่เลาะเอาจากกระดูกหมูนะคะ มันอันไหนมันมีมันเราก็เอาออกจ้ะ ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบหมูแซ่บๆจ้า โซ่มาต่อมาต่อ พริกผงนี่คือพริกเกาหลีเนาะบ่เผ็ดจ้ะ แต่พริกป่นเราไม่มีเลยเรามาใส่ให้มันสีสันดูแดงน่าทาน มาได้จ้ะเด้อ ลาบหมูเอาโชคเอาลาภจ้าวันนี้ใครรวยๆเฮงๆก็มา เอาโชคเอาลาภนะคะ นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยลาบหมูแซ่บๆเนาะขาดสะระแหน่ก็ไม่เป็นไร แซ่บได้คือกันจ้า แค่นี้จบ เนื้อหมูไปรวนให้สุก แล้วก็ข้าวคั่วพริกสดหั่นต้นหอมหัวหอมผงนัว มักกี้ใช้แทนน้ำปลาแค่นี้ละจ้ะ ชิมให้ดู อืมเผ็ดกินกับแตงกวาผักกาดหมด ไม่เป็นไร นี่จ้ะ เอาผักแตงกวามาแก้มนะคะ ประมาณนี้จ้า แซ่บด้วยกันนะคะ แซ่บคือกันจ้ะ ไม่มีไม่ได้ใส่ใบมะกรูด ผงลาบก็หมดพอดีจ้ะบ่ได้ซื้ออาทิตย์ สองอาทิตย์ที่แล้วสามอาทิตย์แล้ว อือหือพริกจินดาสดแฮะ เผ็ด แก้มละดีชุน เนื้อหมูต้มน้ำทิ้งเรายังเอามากิน ทำกิน เคี่ยวชิ้นพริกสดเนาะสะดุ้งโยงเลยเผ็ด มาเด้อจ้ะลาบหมู วันรวยกัน เอาโชคเอาลาภนะคะ กับสาวไทยไลฟ์สไตล์นะคะเนาะ โอ้โห เผ็ด เสียดายแกมอันแกมแตงเนาะค่ะ ไม่ได้หุงข้าวเนาะค่ะข้าวเหนียวก็ยังไม่ได้หุงข้าวเจ้าก็ไม่ได้หุง ข้าวสวย <laughs> บายบายค่ะเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวไทยในเด้อเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ